เนี่ย
ก็นี่ไงถึงพี่ถึงต้องพามา หาอะไรเติมพลังก่อน
เติมพลังเหรอ
เติมพลัง
เฮ้ย
นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องซื้อไปฝากแขกรับเชิญแล้วด้วยเพราะพี่นัดแขกรับเชิญไว้ที่สนามบอลแล้ว
แขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญ
ใครอ่ะ
ยังไม่บอกดีกว่าแต่บอกได้ว่าสนิทกับพวกเราแล้วก็ รู้จักกันมานาน
รู้จักกันดี
และที่สำคัญคิดถึงคุณมากๆด้วยเขาบอก
เฮ้ย
อืม
ใครวะ
ไม่บอก
ไม่เป็นไรนะพี่ถึงพี่ไม่บอกผมเนี่ยผมไม่สนแหละแต่ตอนเนี้ยผมอยากเติมพลังมากเลย
อ่ะ ไปดิ
พี่จัดให้หน่อย
นี่พามามาเติมพลังนี่แหละ แล้วเราก็ถึงแล้วครับนี่ครับผม Potato Corner ที่เราจะพามาเติมพลังในวันนี้
งั้นผมขออนุญาตสั่งก่อนเลยได้ไหมพี่เลี้ยงนะ
เลี้ยงได้เลี้ยงได้สั่งดิอ่าวินลองเลือกดูจริงๆร้านนี้เขามีรสชาติให้เลือกเยอะมากๆถึงเจ็ดรสชาติเลยนะก็
เลี้ยงนะ อืมครับผม โอ้เจ็ดรสชาติเลยพี่เยอะนะ
จริง สั่งมากินเลยเจ็ดรสพี่เลี้ยงได้สบายวันนี้
โอ้โห งั้นผมไม่ต้องสั่งแล้วเอาทั้งเมนูเนี่ยแหละครับผม
สั่งสั่งพอกินสั่งพอกิน
เอา เอา เอาเป็น mega fries ครับเป็นรสชีสกับต้มยำเลยกัน แล้วก็ไก่ป๊อปแล้วก็น้ำด้วย
โอเค เยอะเหมือนกันนะ อ่าเป็นอะไรมะนาวโซดาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมงั้นของผมเอาเป็น value set นะครับเอาเป็น wow set one แล้วกันครับ fries mega กับมะนาวโซดาผมเอารส บี บี คิว กับทัฟเฟิลก็ได้ครับเฮ้ยสั่งเผื่อนี่ด้วยสั่งเผื่อแขกรับเชิญด้วยเอาข้อไก่ครับข้อไก่ทอด
เพิ่มป๊อปคอร์นด้วยครับเลือกได้สองรสชาติเลยเหรอครับได้เลยครับงั้นเอาเป็น sour cream กับอะไรนะฮะ
ชีสละกันพี่เอาชีส
ชีสโอเคครับ
คือจริงๆที่เนี่ย ต้องบอกว่าเขาไม่ได้แค่ทอดสดใหม่ถ้วยต่อถ้วยนะ
ยังไง
fries ของเขายังนำเข้ามาจากประเทศอเมริกาเลย และที่สำคัญหาซื้อกินง่ายมากๆครับเพราะว่ามันมีสาขาเยอะตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปแต่มีหมดอยู่แล้วหรือว่าถ้าใครไม่มีเวลาออกมาเดินห้างข้างนอกนะครับก็สั่ง
ใช่ครับ
เดลิเวอรี่ ได้เลยนะครับตามแอปชั้นนำทั่วไปก็มีมาแล้วครับพี่
ครับ
อ่าโอ้ยโอ้โหเยอะว่ะ
โอ้ เราจะเราจะยังไงเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ตายแล้วเดี๋ยวก่อนของเราอ่ะประมาณนึง
อ่าแล้วของ
เราคง <laughs> มาเดี๋ยวไปนั่งกินข้างหลังข้างหลังมีแบบที่นั่งกินอยู่ ครับ ไป
เออ
ไม่เรา โอเคครับผมมาแล้วนะครับเมนูที่เราสั่ง
ครับ
เรากินเยอะเหมือนกันเนี่ย
ก็พี่เลี้ยงผมทั้งทีผมจะกินน้อยได้ยังไง
อ่าโอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้เป็นไงบ้างเดี๋ยวมารีวิวอาหารเบาๆดีกว่า
ผมต้องบอกเลยว่า fries เขาเนี่ยชิ้นใหญ่เนื้อแน่นกรอบมากจริง
จริง
ยิ่งกินยิ่งฟินเลยเนี่ย
และที่สำคัญเนี่ยให้ดู ผงมันแน่นมากเลยปกติเวลากินบางทีแบบเฮ้ยชิ้นนี้ได้รสชาติบางชิ้นไม่ได้รสชาติอันนี้มันแบบรสชาติมันเข้มข้นทุกชิ้นที่กินเข้าไปคือมันได้รสชาติตลอด
ใช่พี่ แล้วคือว่ามันมาร้อนๆมากรอบๆนี่คือแบบอร่อยมากนะแต่ผมมีคำถามพี่
ใช่ ว่าไง
ว่าถ้าเกิดเรากินอย่างเงี้ยคือมันจะกรอบแบบเนี้ยทุกสาขาหรือเปล่า
กรอบทุกสาขาแน่นอนครับวินเพราะว่า Potato Corner เนี่ยเวลาเขาทำเนี่ยเขาทอดสดใหม่ถ้วยต่อถ้วยอยู่แล้ว
อืม
ถ้าวินไปกินแล้วมันแบบว่าเอ้ยพี่ทำไมมันไม่กรอบไม่ร้อนเลยถ้าคุณยังกินไม่ถึงครึ่งถ้วยนะครับคุณเดินกลับร้านได้เลย
อ่า
คือไปเสร็จไป บอกพี่ครับ ไม่กรอบไม่ร้อนเลยเปลี่ยนให้ผมหน่อยเขาทำให้ใหม่นะ
กรอบร้อน ทำให้ใหม่เลย ทำให้ใหม่เลยเหรอครับ
ทำให้ใหม่เลยเขาเปลี่ยนถ้วยให้ใหม่เลยเพราะว่ามันเป็นนโยบายของเขาเป็นนโยบาย Happy Sure นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยอยากจะให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยเวลาทานอาหารของเขาเนี่ยมีความสุขในทุกๆครั้งนะครับเขาก็เลยนั่นแหละใส่ใจมากๆเลยโอ้แต่ ทัฟเฟิลที่เด็ดว่ะ
นอกจาก fries นะพี่เขายังมีไก่ป๊อปต้องบอกเลยนะครับว่าไก่ป๊อปเขาเนี่ยยิ่งกินยิ่งฟินจริงๆครับพี่
อืม ครับ
เนื้อแน่นมาก
อันนี้รสอะไรอ่ะนี่สั่งรสอะไรมา อ่า
เป็นรส บี บี คิว
อ่ารสเดียวกับเฟรนช์ฟรายตัวนี้
นู่น ใช่แต่ความจริงเราต้องกินควบคู่กับทรัฟเฟิลมันจะอร่อยมาก
เฮ้ย ผมว่าจริงๆมันมัน match ได้เหมือนกันนะแต่ว่า
อืม
ตอนนี้แบบว่าเขาเข้มหน่อยเราตัดด้วยความหอมอืมแบบนี้
อืม
อืมเฮ้ย
มีไหม
ได้อยู่นะ
อืม
เฮ้ยสนุกว่ะจริงๆเขามีรสให้เลือกตั้งเจ็ดรสถ้าเราแบบ เลือกมา mix กินเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่เบื่อนะ
อืมก็เหมือนได้รสชาติใหม่ด้วยนะ
อืม
อ่ะพี่พี่ยังไม่ได้ชิมรสนี้ฮะ
อ่ะ
อ่ะ
ติดอกติดใจไปแล้ว ก็เพลอรักเธอไม่รู้
อร่อยอร่อยอร่อย
อืมผมว่างั้นแหละ
อร่อยดีอร่อยดี เราไม่กินรสนี้เนี่ย มามามานี่เราไม่กินรสนี้ใช่ไหม
อืม
มา
อืมอืม ต้องบอกเลยนะครับว่า Potato Corner เนี่ยยิ่งกินยิ่งฟินนะครับผม
เป็นจริง
แต่ว่า
หยุดไม่ค่อยได้ด้วย
ผมอยากกินอีกอ่ะ
ฮะ
ผมอยากกินอีก
นี่
ไม่ให้ไปที่สนามบอลผมก็อยากกินอีกอ่ะ
ก็นี่ไง
ฮะ
เมื่อกี้เราสั่งเผื่อไว้แล้วนี่
อ๋อ ลืมไปเลยลืมไปเลย
เยอะมากๆไม่ได้กินแค่สองคนนะครับคนอาจจะตกใจที่สั่งอะไรขนาดนี้อย่าเพิ่งลืมนะครับเรายังมีแขกรับเชิญรออยู่ที่สนามบอลนะครับเดี๋ยวเราไปเตะบอลกันเสร็จเหนื่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาเติมพลังด้วย Potato Corner ต่อครับ